หนุ่มจีนถูกหลอกแต่งงาน ความลับของเจ้าสาวอาชีพและแก๊งหลอกเงิน หนุ่มจีนช็อกและตกเป็นเหยื่อของเจ้าสาวอาชีพ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปสำรวจเรื่องราวที่น่าตกใจ และน่าสงสารนี้ที่เกิดขึ้นในประเทศจีนมีหนุ่มชายถูกหลอกแต่งงานกับเจ้าสาวที่เป็นอาชีพโกงเงิน และสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้น คือทุกอย่างในงานแต่งงานเป็นฉากจัดขึ้นเพื่อหลอกเงินเขา นายเยี่ยนได้ทุ่มทุนสูงถึง 300,000 หยวน เกือบ 1.3 ล้านบาท เพื่อแต่งงานกับหญิงวัย 41 ปี ซึ่งเป็นเจ้าสาวอาชีพที่มีแผนการหลอกเงินอย่างลึกซึ้ง พร้อมกับแก๊งนักแสดงที่เป็นเพื่อนบ้านและญาติปลอมทำให้งานแต่งงานดูเหมือนเป็นจริงๆ ทั้งถ่ายพรีเวดดิ้งและรับสินสอดครบถ้วน แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือการที่เจ้าสาวอาชีพและแก๊งของเธอมีแผนการหลอกเงินอย่างลึกซึ้งจนมีหลายชายหลงเชื่อและตกเป็นเหยื่อจำนวน 5 คนที่ถูกหลอกเงินเฉลี่ย 3-5 แสนหยวนทำให้เสียหายรวมถึง 1.77 ล้านหยวน เกือบ 8 ล้านบาท จริงๆ แล้วเป็นเรื่องที่น่าสงสารและน่าตกใจอย่างยิ่ง แต่เมื่อเราเข้าไปสำรวจเรื่องราวนี้ลึกซึ้งขึ้น ก็พบว่าเจ้าสาวอาชีพและแก๊งของเธอมีประวัติการโกงมาก่อน จางเพื่อนร่วมขบวนการก็เคยติดคุกจากคดีฉ้อโกง 3 ครั้ง ซึ่งทำให้เราเห็นถึงความเหลือเสียของการหลอกเงินแบบนี้ แต่นี่ก็คือเพียงเรื่องราวหนึ่งในการโกงเงินแบบนี้ที่เกิดขึ้นในประเทศจีน ทำให้เราต้องสงสารและต้องเตือน ให้ระวังกันอย่างมากว่าการหลอกหลอนและโกงเงิน อาจจะมีอยู่ตลอดเวลาและมันอาจจะเกิดขึ้นในที่ที่เราไม่คาดคิด และนี่เป็นเรื่องที่น่าสงสารและน่าตกใจที่สุด วันที่ 19 พฤศจิกายน ศาลชั้นอุทธรณ์เมืองพูหยางมณฑลเหอหนานตัดสินโทษผู้ต้องหา 6 คนด้วยข้อหาฉ้อโกงมีผู้รับโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปี 1 เดือน ถึง 13 ปี 1 เดือน แต่นี่เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้และระวังกันอย่างมากการหลอกหลอนและโกงเงิน อาจจะมีอยู่ในทุกมุมมองทุกที่และเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อป้องกัน และไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการโกงเงินแบบนี้ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องราวนี้ คิดว่ามีวิธีใดที่จะป้องกันได้ดียิ่งขึ้น ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นให้เราได้ยิน เพื่อเป็นการเตือนกันกันนะครับค่ะ